สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง พบน้ำหยดเป็นหินงอกหินย้อย รอบอุโบสถหลวงพ่อเผยสุดแปลก ไม่ใช่ถ้ำหรือภูเขา พบน้ำหยดเป็นหินงอกหินย้อยโผล่รอบอุโบสถสำนักสงฆ์ตรังหลวงพ่อเผยสุดแปลก ไม่ใช่ถ้ำหรือภูเขา แต่มีน้ำหยดลงจากพื้นซีเมนต์อยากให้มองเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ วันที่ 7 กรกฎาคม 65 ที่สำนักอบรมจริยธรรมพระพุทธควรสงฆ์หมู่ที่ 3 ตำบลนายงใต้ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง พระสมพร อัตมโน ประธานสำนักสงฆ์พาผู้สื่อข่าวขึ้นไปตรวจสอบหินงอกหินย้อยรอบอุโบสถ ด้านบนสุดของอาคารชั้น 4 ที่กำลังจะสร้างเจดีย์ครอบอุโบสถ จึงมีการเทปูนซีเมนต์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของอาคารมาตั้งแต่ปี 58 ต่อมาในปี 2560 ก็เริ่มเกิดปรากฏการณ์หินงอกหินย้อย มีน้ำไหลหยดลงมาทีละหยด ซึ่งตอนแรก พระอาจารย์คิดว่าเป็นน้ำฝนที่ขังอยู่ข้างบน ทั้งที่ออกแบบให้เป็นแนวลาดเอียงไม่ให้มีน้ำขัง จึงสั่งเทปูนปิดทับอีก2รอบ และทาสีทับอีก จนมั่นใจว่าไม่มีน้ำฝนขังอย่างแน่นอน แต่ปรากฏว่าก็ยังมีน้ำหยดลงมาเป็นหินงอกหินย้อยเหมือนเดิม ทั้งที่ข้างบนไม่มีน้ำ อุโบสถก็ไม่ใช่ถ้ำ ไม่ใช่ภูเขา แต่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เกิดจากปูนซีเมนต์ล้วนๆ แต่ตั้งอยู่ในพื้นที่บนยอดเขาเท่านั้น โดยหลังจากนี้จะมีการปูกระเบื้องปิดทับและสร้างเจดีย์ครอบ แต่หากมีน้ำไหลลงมาจนเกิดเป็นหินงอกหินย้อยอีก ก็จะปล่อยไปตามธรรมชาติ โดยจะอนุรักษ์ไว้เป็นกรณีศึกษาให้กับเยาวชนและประชาชนต่อไป ซึ่งในส่วนของพระอาจารย์สมพรเองก็ไม่เคยเห็นการเกิดหินงอกหินย้อยจากปูนซีเมนต์ที่ไหนมาก่อน แม้แต่ในวัดที่มีถ้ำและผนังถ้ำก็ยังไม่ใช่ว่าจะเกิดหินงอกหินย้อยขึ้นมาได้ง่ายๆ จึงถือว่าเป็นเรื่องแปลก แต่มองว่าธรรมะคือวิทยาศาสตร์ ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้บนธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ขณะที่ชาวบ้านเชื่อว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวได้เป็นการสร้างถ้ำเพื่อรองรับมหาสถูปเจดีย์และพระบรมสารีริกธาตุ จึงมีประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมาเยี่ยมชมกันอย่างไม่ขาดสาย พระสมพรกล่าวอีกว่าอาตมาเคยเอาปูนขึ้นไปเทไว้อีก2รอบ แล้วเอาสีที่ทางกระเบื้องขึ้นไปทาไว้ด้วย เพื่อกันน้ำไหลไม่ให้โครงสร้างเกิดความเสียหาย แต่ปรากฏว่าไม่หาย แต่ถามว่าที่อื่นเคยเห็นไหม ยกเว้นในถ้ำที่มีมานานก็ไม่เคยเห็นที่ไหน ซึ่งอาตมาก็เคยอยู่ในถ้ำในป่าในเขามาเยอะ ตามตึกรามบ้านช่องสถานที่ใหญ่ๆ การก่อสร้างด้วยคอนกรีตใหญ่ๆที่เทฝ้าเพดานด้วยคอนกรีตที่ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าหินงอกหินย้อย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่ได้ระบบนิเวศวิทยาได้ความชื้น ไอน้ำบรรยากาศที่ลงตัวเหมาะสม จึงน่าจะเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้มากกว่า ส่วนความเชื่อของชาวบ้านคือเป็นเรื่องที่แปลก ที่มีถ้ำอยู่บนมหาสถูปเจดีย์สำหรับเขาถือว่าเหมือนกับว่าสร้างมหาสถูปเจดีย์สร้างถ้ำไว้รองรับพระบรมสารีริกธาตุ แต่สำหรับอาตมาอยากจะมองไปถึงความเป็นวิทยาศาสตร์ เพราะธรรมะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ ให้มองเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ที่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติ อนาคตหลังจากที่ปูหินแกรนิตเสร็จแล้ว ยังเกิดหินงอกหินย้อยขึ้น ก็ให้การเอาไว้ให้เกิดขึ้นตามธรรมชาติของเขา เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาว่ามีหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นมาบนมหาสถูปเจดีย์ที่ก่อสร้างขึ้นมา โดยมนุษย์ก็อาจจะทำให้เกิดกรณีศึกษาในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ